พอแซงว่างแล้วก็ไป ยูเทิร์นลูก แตะคันเร่งขึ้นไปก่อนลูกอย่าพึ่งลูกแตะคันเร่งขึ้นไปก่อนยังเป็นทางเนิน จ้า เร่งขึ้นไปก่อน โอเคใจเย็นพอชะลอแล้วลูก เบรกค่ะปลดเกียร์ว่างเหยียบคลัตช์ปลดเกียร์ว่าง ชะลอมากๆลูกเบรกเกียร์สองลูก ครับเลยกรอบไปลูกเลยกรอบ เลยกรอบไปครับไปหมุนไวๆหมุนไวๆลูกหมุนก่อน ค่ะไม่งั้นจะข้ามไปไม่พ้น ครับขึ้นปล่อย ถ้าปล่อยช้าไปมันจะไม่ทันนะลูก ไป เปิบอันนี้ก็เป็นใช้กระบะนะคะขับกระบะยูเทิร์น กระบะเกียร์ธรรมดา เปลี่ยนเกียร์ปึ๊บ โอเค ไป พอเลี้ยวมาแล้วนะคะก็เปลี่ยนเกียร์ ขอไปยูเทิร์นฝั่งโน้นอีกรอบหนึ่งลูกเปลี่ยนเลนเลยข้างหลังรถมารถเยอะ เปลี่ยนเลนก่อนใช่ ครูนี่ชอบสอนน้องยอกมากเลยขออะไรได้อันนั้นขอไปได้ไปไม่เคยแบบไม่ยึกยักครูบอกให้ไปไม่ไปอย่างเงี้ยไม่เคย <laughs> อันนี้จะเปลี่ยนเลนนะคะจะเปลี่ยนเลนต้องเปลี่ยนเลนมามีรถข้างหลังมาน้องยอกไปอย่างเดียว ชอบ ครูบอกให้ไปก็ไปครูบอกให้ชะลอก็ชะลอ ทำได้หมด ชะลอไว้ลูก มาเรียนกับครูนะคะไม่ครูเพนหรือครูคนไหนก็ตามถ้าเกิดว่าเราไปเรียนแล้วเราฟังครูทำตามที่ครูสอนมันจะง่ายเปลี่ยนเกียร์เพิ่มเกียร์สองมาใช้เกียร์สองยูเทิร์น ครูใช้เกียร์สองยูเทิร์นเลยไป ปึ๊บหมุน ซึบซึบซึบหมุนให้สุดไปเลยเพราะว่ากระบะวงเลี้ยวกว้าง ปึ๊บ ไปทางขวาวางคันเร่งรอไปตามตามลูกตาม ครับตามไป ปึ๊บปล่อยมือปล่อยประคองประคอง ดึงแรงรถจะเหวี่ยงลูกไประวังรถ มอเตอร์ไซค์ทางขวาด้วยลูก ครับ โอเคไป นะคะเลี้ยวตรงทุกรอบนะคะ สอนอะไรได้หมดสอนปล่อยมือพวงมาลัยปล่อยมือทำยังไงได้หมดเลยสอนขับเกียร์ธรรมดา 1-5 ได้หมดนะคะใส่เกียร์ 1-5 ออกถนนใหญ่ยูเทิร์นติดเนิน ได้หมดมาเรียน16 ชั่วโมงนะคะ16 ชั่วโมงคุ้มมากๆขับเป็นทุกอย่างเลยทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้สอบใบขับขี่ผ่านด้วยนะคะครั้งเดียวผ่านเลย สัญญาณไฟยูเทิร์นเนี่ยเวลาที่เราจะยูเทิร์นเนี่ยเปิดก่อนล่วงหน้าก่อนถึงป้ายเหลืองเลยนะคะเพราะเราต้องวิ่งเลนขวามา เปิดสัญญาณไฟตั้งแต่ก่อนถึงป้ายเหลืองนี่แหละคันหลังจะได้รู้นะคะว่าเราจะยูเทิร์น แล้วรถกระบะไม่ต้องตีโค้งเป็น10 ล้อนะคะ <laughs> คุณอยากให้ดูว่าเนี่ยมันไม่ต้องเป็นต้องตีโค้งค่ะบางคนกูเห็นนู่นตีโค้งไปกินเลนขวานู่นออกไปทางซ้ายนะคะ เนี่ยอยู่ในช่องค่ะแล้วขับเลยนี่เลยเกาะไปเลยเกาะกลางไปมีรถมานี่มีรถมาแล้วก็รอหมุนรอค่ะหนึ่งหมุนให้สุดรอไว้ ปึ๊บ ไม่ใช่แบบกลัวเลี้ยวไม่พ้นต้องตีวงเลี้ยวไม่ใช่นะคะอยู่ในช่องยูเทิร์นของคุณนี่แหละไม่ว่ารถจะคันใหญ่แค่ไหนก็ตามรถคันนี้4 ประตูนะคะกระบะ4 ประตู ไปลูก คันเร่งช่วยลูกคันเร่งช่วยครับคันเร่งช่วยครับ ถอนคันเร่งออกหน่อยลูกปล่อยมือปล่อยมือเนาะ เดี๋ยวรถมาลูกคืนช้าไม่ได้นี่ถ้ารถมาเราต้องชิดซ้ายลูก ครับไป เก่งมากลูกนอน เวลายูเทิร์นให้ชิดด้านซ้ายนะคะเพราะว่ารถที่วิ่งมาข้างหลังเนี่ยเวลาเข้ามาเรายูเทิร์นเนี่ยเขาจะแซงขวา อย่ายูเทิร์นแล้วเลี้ยวโผล่ไปกลางถนนนะคะรถเขาแซงไม่ได้ชนเอา เปลี่ยนเกียร์โอเค ไป ระวังข้างหน้าทางแยกเปลี่ยนเกียร์ลูกลดความเร็วความเร็วลดลงแล้วต้องเปลี่ยนเกียร์ละเกียร์สาม เกียร์สามพอรถ อย่าลืมเปลี่ยนเหยียบคลัตช์ที่สุดไปลูก ไป เปลี่ยนเลนขวาลูก ครับพอรถเข้าเลนซ้ายละ จ้า โอเค เรื่องสัญญาณไฟนี่ครูไม่ต้องบอกนะคะเพราะว่านักเรียนที่จะจบแล้วอย่างเงี้ย อันนี้วันสุดท้ายละจบคอร์สแล้วใบขับขี่ก็ได้มาละเรื่องสัญญาณไฟถ้าเกิดครูบอกให้เปลี่ยนเลนนี่ไม่ต้องเป็นต้องบอกนะคะว่าให้เปลี่ยนเลนต้องเปิดเองเลยอัตโนมัติ แต่แกถอยอย่าเพิ่งหมุนไปเยอะสิลูกมองกระจกขวาก่อนค่อยๆถอยไปก่อนลูกค่อยๆถอยก่อนลูกค่อยๆถอยก่อน เยอะไปเห็นไหมคืนกลับมาลูก มองซ้ายมองขวานะลูกกระจกข้างหลังมีรถมาไหมใช่ คืนกลับมาด้วยนะเดี๋ยวเยอะเกินไปค่อยๆเล็มเข้าลูก ค่อยๆเล็มเข้า ค่อยๆเอียงเข้าไป ชิดแล้วคืนกลับมาบ้างลูก คืนกลับมาบ้างคืนกลับมาบ้างเดี๋ยวมันลึกเกินไปค่อยๆค่อยๆปรับเอา ถ้าไม่พอเราค่อยปรับเข้าไปใหม่ลูก เอาชิดแค่ไหนหนูเลือกเอาดูท้าย ชิดพอไหมลูก ไม่ข้างหลังเนี่ย กระจก <laughs> มองหลังลูก <laughs> ชิดขวาไป เออ อ่ะค่อยๆปรับลูก ปรับให้ตรงฮะ
เอาเข้า
มันสุดทางเหรอ เข้าไปอีกลูก เข้าไปอีก หนูหมุนมาทางซ้ายไงลูก เออ พอยัง พอ เดี๋ยวชนรถข้างหลังเขาลูกใส่เกียร์เดินหน้าลูก อย่าเบรก อย่าเบรกเดี๋ยวรถไหล เหยียบเบรก ครับ ต้องเหยียบเบรกไปลูก เอาหน้าเข้าหมุน หมุนหน้าเข้า หมุนหน้าเข้า เออเดินหน้าไปลูก เออ ชิดขวาไปอีก ขวาไปอีกลูก พอ พอลูก พอ เออชิดไหม ดูขวาด้วยลูกว่าชิดไหม ยัง <laughs> คือหนูเอาขวาเข้ามาเยอะเกินไป นี่ เอาหน้าออกมาทางซ้ายสิลูก หน้ามาทางซ้าย ท้ายถึงจะชิด เออพอถอยหลังกลับไปใหม่ ที่จอดมันแคบนะคะ ต้องโยกเอาเหยียบคลัตช์สุดแต่เบรก ใส่เกียร์ดีๆลูก ปลดเกียร์ว่างก่อน เอาใจเย็น ดันขาตัวดันลง เออ ไม่ต้องหมุนเยอะลูก ค่อยๆปรับเอา ค่อยๆปรับ หนูต้องการให้มันชิดแค่ไหน หนูดูเอาครูมองไม่เห็น เออ หนูต้องการชิดแค่ไหน หนูก็ปรับเอา พอชิดแล้วหนูก็ปรับเอาออกมา อันนี้คือสุดท้ายแล้วนะคะ ยูเทิร์นเสร็จ ออกถนนใหญ่เสร็จ กลับมาบ้านค่ะ จอดรถข้างบ้าน นี่ ซอยแคบนะคะ ที่จอดรถน้อย ระวังข้างหลังด้วยนะลูก ระวังรถชนข้างหลังด้วย มองกระจกหลังด้วย ขนาดยัง โอเคแล้ว ปลดเกียร์ว่าง ดึงเบรกมือให้เรียบร้อย ปิดสัญญาณไฟ ปึ๊บ ถึงบ้านยังปลอดภัย <laughs> เก่งมากๆเลยนะคะ ทำได้ทุกอย่าง